ในบทที่ 4 หัวข้อที่ 4.2 มันต้องมีคอลัมน์สุดท้ายขึ้นมา คือคอลัมน์ที่ระบุถึงความสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้ค่ะ มันต้องมีคอลัมน์นี้เกิดขึ้นมาค่ะ ถ้าแผนท่านถูกต้องนะ เค้าโครงมันต้องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเรียนเค้าโครงที่มันถูกต้องนะคะ มันต้องมีอย่างนี้นะ แผนที่ถูกต้องนะคะ นั่นหมายความว่าก่อนเริ่มต้นปีการศึกษา ท่านต้องมีการประกาศใช้มาตรฐานการศึกษากับค่าเป้าหมายที่ท่านจะใช้ในการประกันคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษานั้นก่อน ต้องค่ะ ก่อนเริ่มต้นปีการศึกษานะ ท่านต้องมีการประกาศมาตรฐานการศึกษากับค่าเป้าหมายที่ท่านจะใช้ในปีการศึกษานั้นก่อน ประกาศใช้เมื่อไหร่ไม่รู้ไปนับไทม์ไลน์กันเอาเอง แต่ ท่านต้องประกาศมาตรฐานการศึกษากับค่าเป้าหมายก่อน เสร็จแล้วเอามาตรฐานการศึกษากับค่าเป้าหมายนั้น มากำหนดโครงการกิจกรรมที่จะทำในปีการศึกษานั้นค่ะ ต้องเอามาตรฐานการศึกษากับค่าเป้าหมายมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็มากำหนดโครงการกิจกรรม ว่าท่านกิจกรรมอะไรบ้าง เพื่อให้มันบรรลุกับค่าเป้าหมาย เพื่อให้มันบรรลุกับมาตรฐานการศึกษากับค่าเป้าหมายนะ เพื่อนะ เสร็จแล้วท่านก็เอาบรรดาโครงการที่ท่านต้องทำตลอดปีการศึกษานั้นน่ะ เพื่อให้มันบรรลุมาตรฐานการศึกษากับค่าเป้าหมายนั้นนะคะ เอามาทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา เอามาใส่ในนี้ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเมื่อท่านเอาโครงการที่ท่านต้องทำในปีการศึกษานั้นนะ ซึ่งตอนแรกท่านถอดมาจากมาตรฐานการศึกษาถูกไหมคะ แล้วท่านก็ได้แล้วแหละว่าตลอดปีการศึกษาท่านจะทำอะไรบ้าง ท่านก็เอามาใส่ในแผนปีการศึกษานี้ ทีนี้เมื่อมาทำแผนเสร็จค่ะ ในบทที่ 4 หัวข้อที่ 4.2 ของแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ท่านต้องมาระบุว่า ในแต่ละยุทธศาสตร์แต่ละกลยุทธ์ในแผนปีการศึกษานั้นน่ะท่านมีโครงการกิจกรรมอะไรบ้างที่อยู่ภายใต้แต่ละกลยุทธ์ ที่อยู่ภายใต้แต่ละกลยุทธ์ค่ะ แล้วบรรดาโครงการที่อยู่ภายใต้แต่ละกลยุทธ์นั้นแต่ละโครงการมันสอดคล้องกับมาตรฐานไหน ตัวบ่งชี้ไหนตามมาตรฐานการศึกษาที่ท่านใช้ในปีการศึกษานั้น ทำแบบนี้ที่ถูกนะ แผนกับประกันมันเชื่อมกันนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของปีการศึกษา 64 ในส่วนของปีการศึกษา 64 ค่ะถ้าถูกต้อง นั่นหมายความว่าก่อนเริ่มต้นปีการศึกษา 64 ท่านต้องมีการประกาศใช้ต้องมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษากับค่าเป้าหมายที่จะใช้ในปีการศึกษา 64 ค่ะต้อง เสร็จแล้วก็เอามาตรฐานการศึกษากับค่าเป้าหมายที่จะใช้ในปีการศึกษา 64 นั้น มากำหนดโครงการกิจกรรมที่จะใช้ในปีการศึกษา 2564 ทั้งหมดนะว่าตลอดปีการศึกษาเนี่ยท่านจะทำโครงการกิจกรรมอะไรบ้างนะ เพื่อให้มันบรรลุมาตรฐานการศึกษากับค่าเป้าหมายที่ท่านกำหนดไว้ ซึ่งโครงการกิจกรรมส่วนหนึ่งที่ท่านจะใช้ท่านก็ต้องดึงมาจากแผน 61 ถึง 65 ด้วยค่ะ ดึงมาจากนั่น ทีนี้ เมื่อท่านทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2564 เรียบร้อยแล้ว ในบทที่ 4 หัวข้อ 4.2 ของแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2564 ของท่านนะ ในบทที่ 4 หัวข้อ 4.2 ค่ะ มันต้องมีการระบุในบทที่ 4 หัวข้อที่ 4.2 มันคือรายละเอียดโครงการกิจกรรมถูกไหมคะ มันเป็นส่วนที่บอกว่าในแผนของท่านมียุทธศาสตร์อะไร กลยุทธ์อะไร แล้วอยู่ภายใต้แต่ละกลยุทธ์นั้นมันมีโครงการอะไรบ้าง ในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาท่านต้องมาวิเคราะห์ว่าแต่ละโครงการที่อยู่ภายใต้ในแต่ละกลยุทธ์นั้น แต่ละโครงการมันสอดคล้องกับมาตรฐานไหน ตัวบ่งชี้ไหนตามมาตรฐานการศึกษาที่ท่านจะใช้ในปีการศึกษา 2564 มันไล่มาอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เมื่อท่านทำแผนปีการศึกษา 64 เสร็จแล้วปุ๊บท่านก็ต้องไปขอความเห็นชอบกรรมการ แล้วก็ประกาศใช้ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 64 ค่ะ ก่อนเริ่มต้นปีการศึกษา 2564 นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อท่านเปิดเทอมมาปุ๊บ เริ่มปีการศึกษา 64 ในวันที่ 16 พฤษภา ท่านก็ดำเนินโครงการกิจกรรมตามแผนของท่าน ระหว่างปีท่านก็มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา มีการติดตามประเมินผลแผนตลอดปีการศึกษาค่ะเมื่อสิ้นสุดปีการศึกษาท่านก็ทำการประเมินภายในในภาพรวมออกมา แล้วก็สรุปเป็น SCR ออกมา แล้วพอเสร็จปุ๊บท่านได้ SCR ท่านก็เอาข้อมูลใน SCR นั้นวนกลับมาทบทวนดูมาตรฐานการศึกษาของท่าน แล้วก็เอามาตรฐานการศึกษาที่ทบทวนใหม่นั้น มากำหนดโครงการกิจกรรมที่จะทำในปีการศึกษา 65 แล้วพอได้โครงการกิจกรรมในปีการศึกษา 65 ท่านก็ไปทำร่างแผน 65แล้วก็ไปประกาศใช้ภายใน 15 พฤษภาคม 65 ค่ะ มันจะวนอย่างนี้เพราะมันคือ PDCA มันจะวนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันเนาะนะคะอ่ะก่อนเลิกทวนให้นิดนึง เพราะเห็นตาลอยๆแล้วแหละ อยากกลับกันแล้วแหละ นั่งเรียนแต่เช้าแล้วนะคะ ก่อนเลิก
เครียดกับแผนธุรกิจมากกว่า
นะคะ เดี๋ยวจะมี SCR ตามมานะคะ เยอะไปหมดนะคะ อ่ะ วันนี้เราจบที่เฟรมนี้นะคะ จบที่เฟรมนี้ เฟรมนี้ลิงก์ให้เห็นว่า เวลาทำแผนนะแผนสามเล่มมันสอดคล้องเชื่อมโยงกันยังไงนะคะแล้วแต่ละห้วงเวลามันทำกันยังไงนะคะแล้วพอสุดท้ายก็ไปเชื่อมให้เห็นว่าแผนกับประกัน มันมากันยังไงเนาะนะคะทีนี้ถ้าท่านเซตระบบแผนได้แล้วมันไม่มีปัญหาเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนดูเค้าโครงของแผนกันนะคะเนาะพรุ่งนี้ก็เริ่ม9 โมงเหมือนเดิมค่ะเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องน่าจะมี QR code ให้ส่องนะคะเดี๋ยวคุณครูให้ส่องเข้ากลุ่มมานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนตลอดวันค่ะเนาะติดขัดอะไรเยอะแยะมากมายทั้งวันนะคะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดทั้งวันค่ะพรุ่งนี้เจอกัน9 โมงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ